ก็อันนี้ไปใส่แบบเราอยู่ในรถไปใส่หน้างานนะครับแป๊บเดียวรอ ครับก็ใส่เยี่ยมเข้าไป แต่เป็นของประจำตัวก็จะปรับ ระยะเยี่ยมไปเลยนะครับ แล้วก็จะสวมเสื้อ
ต่อไปก็สวมเสื้อนะครับสวมเสื้อก็สวมธรรมดานะครับไม่ต้อง
แล้วก็จะมีฮูดอันนี้แบบไก่การความร้อนสวมที่หน้าครับก่อนจะใส่ เอ ซี พี เอ นะครับ
อ่ะครูเงาะไปครูแนะนำ เอส ซี พี เอ ครับ
ครับผม ครับไม่ใช่ไหม
นี่ก็เรียบร้อยนะครับใส่แล้วก็ใส่หมวกธรรมดานะครับ
ได้ครับตอนนี้ครูก็ทำไปให้แล้วสวมครับสวมไม่ได้หนึ่งนาที
นี่ครับนี่ครับมาเลยครู
มองในที่มืดมอง
ถอดรองเท้าก่อนครับถอดรองเท้า
ถ้ารถของแล้วหายไปแล้วจับหูเท้าแล้ว
แต่ส่วนหนึ่งนะครับก่อนอุปกรณ์นี้จะเข้าไปท่านต้องค้นหาเป็นก่อนนะ อุปกรณ์พวกนี้มันไปที่หลังเออเดี๋ยวโอ้โหปากเหลือเกินเนี่ยเอาแถวหยุดขวาหันยืนโอ้สุดยอดครับเป็นไงครับถือว่าถือว่าเอาตบมือให้กับเพื่อนๆเราหน่อยครับ
ครับนั่นแหละครับอาจารย์ไปงานนั่นเลยครับ